หากคุณเคยรู้สึกอยากอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่อยากรู้สึกโดดเดี่ยว หนังสือเล่มนี้อาจพูดแทนความรู้สึกนั้นได้ดีกว่าคำพูดใดๆครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ ถึงฉันจะโดดเดี่ยว แต่ฉันก็ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ดี ผลงานของโทน เกลเลอเฆิน ที่ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ผ่านบริบทของสัตว์ต่างๆ ผ่านภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ตัวเอกของเรื่องเนี่ยคือเม่นแคระครับ ผู้ใช้ชีวิตอย่างเงียบงันอยู่ในบ้านของตัวเอง เม่นแคระเนี่ยเป็นตัวแทนของใครหลายคนที่รักความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย เม่นแคระเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะชวนใครมาที่บ้านดีหรือไม่ เขานั่งคิดทบทวนว่าหากสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมาเยี่ยมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในบางช่วงของเม่นแคระเนี่ยรู้สึกเหงา อยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่บางห้วงเวลานั้นก็ยังไม่อยากต้อนรับใคร และอยากอยู่คนเดียว นั่นจึงเป็นความสับสนของตัวละครหลักที่สื่อถึงชีวิตของใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดี เม่นแคระนั้นเป็นสัตว์ที่มีหนาม หนามนั้นบางทีก็ทำให้เขารู้สึกขัดแย้ง หนามนั้นบางครั้งก็ดูอันตราย เม่นแคระทั้งชอบ และบางครั้งก็ไม่ชอบหนามของตัวเอง แต่หนามนั้นก็เปรียบเหมือนจุดเด่นของเม่นแคระ เพราะหากไม่มีหนาม เราจะเรียกสัตว์นั้นว่าเป็นเม่นได้อย่างไร นี่จึงเป็นอีกประเด็นที่สะท้อนถึงความเข้าใจและความมั่นใจของเม่นแคระที่มีต่อตัวเองได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่เม่นแคระได้จินตนาการถึงสัตว์แต่ละตัวที่มาเยี่ยม นับว่าเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ เพราะสัตว์แต่ละตัวนั้นก็สื่อในถึงชีวิตคนเราที่ต้องเจอเพื่อนหลากหลาย บางคนมาเยี่ยมเราก็บ่นๆติติงถึงการต้อนรับ บางคนมาเยี่ยมก็กินของที่บ้านเราจนหมด บางคนมาเยี่ยมก็ซื้อของที่อยากให้ แม้ว่ามันจะไม่ได้เหมาะกับเราก็ตาม ทั้งหมดจึงเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของเพื่อนที่เหมือนจะสนิทหรือรู้จักเราดี แต่ความจริงนั้นก็มีความเหินห่างอยู่พอสมควร และแม้ว่าในหลายตอนเม่นแคระก็จะลังเล ไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรในทันที แต่ว่านั่นเองบางครั้งเนี่ยมนุษย์ในใจของเรานั้นบางวันก็สับสน เหงา และต้องการเวลาคิดก่อนที่จะเดินต่อเช่นเดียวกัน เมื่อถูกถามถึงจุดเด่นของหนังสือ หนังสือมีภาษาที่เรียบง่ายแต่กินใจ และมีการเปรียบเปรยอย่างนุ่มนวล สัตว์แต่ละตัวนั้นในเรื่องต่างก็สะท้อนอารมณ์ และมุมมองในใจของมนุษย์ อีกทั้งการใช้คำพูดที่เรียบง่าย แต่มีในแฝงในหลายๆจุด ก็สื่อให้หนังสือเล่มนี้เข้าใจง่ายแต่ลึกซึ้ง สามารถอ่านได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ อีกทั้งเนี่ยหนังสือยังมีความอ่านง่ายแล้วก็พกพาสะดวก เล่มนี้เป็นหนังสือที่สามารถพกพาไปอ่านระหว่างการเดินทาง ไปร้านคาเฟ่ก็ได้ เป็นภาพประกอบสีสีทำให้อ่านได้บรรยากาศผ่อนคลายสบายๆ เมื่อถูกถามถึงข้อมูลหนังสือเพิ่มเติมครับ ฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยจำนวนหน้าจะมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หน้า ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท จากสำนักพิมพ์ piccolo ใครสนใจหนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำ หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ ถ้าหากให้สรุปหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ไม่เร่งรีบ อ่านเพลิดเพลินสบายๆ ใช้ภาษาที่เรียบง่าย แต่ให้แง่คิดที่น่าสนใจ หากใครกำลังเหนื่อยล้ากำลังหาความหมายของความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งคนที่รักสงบ ไม่อยากพบเจอคนเยอะ และกำลังตั้งคำถามกับสิ่งนั้นกับตัวเอง หนังสือเล่มนี้อาจเป็นเพื่อนคลายเหงาที่เข้าใจคุณได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่อยากเหงาบ้างไหม มาร่วมแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dearbook เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และไม่ให้พลาดการรีวิวหนังสือดีๆ แบบนี้อีกในเล่มถัดไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ